สวัสดีครับอ๋อยเศรษฐีคนใหม่ รายงานตัวครับผม อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองต่อจาก อี พี แรกที่เราไปหาใบขี้เหล็กมา มารอดูกันว่าหน้าตาแกงขี้เหล็กของเราจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย อันนี้พ่อ ตอนนี้เราก็เอาใบขี้เหล็กใส่หม้อเพื่อต้ม เอาตีจะสอดต้นๆก็ประมาณ
อาริงก็แต่อยู่แต่เมื่อตะกจัก
เอาแต่ใบอ่อนแต่ไม่เอาใบที่แก่มาก
นี่กันโตจะก็ที่นั่นก็ก็เตรียมกันเลยแต่หลุดบอกมันนี่ เมื่อตอนนี้ยกมานั่นเราจะหมดคนเที่ยง
วันนี้มาคนเดียวคุณครูไม่มาเด้อ คุณครูไม่อยู่
ล่าเจอ
มาทำกับยายจือสองคน อ่า ไม่อันนี้ต้องเอาเลยเหรอเนี่ย
เออเงียบเงียบตัวแต่ว่าสเวตตัวว่าเป็นตะบาเจริญเลย ได้แต่ในสเวตตัวเมื่อกันน้องลองตูนชนังสงอตัวสเวต
อันนี้เป็นกรอบกรอบ
จับได้เลยมวยแจ้ทวนเตินเออ เออจับตัวรึโปรนู่นเฮ้ย
Trời ơi, tuần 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 một tuần
อัดเอาให้เจ้า
ฮะ
อัดเอาให้เจ้า
เอาอะไรเนี่ยสงอจ้ะ เอาเนี่ยสงอหรือแม่เนี่ยสงอ
ก็แม่
หนูหนูก็แม่นี่
อ๋อ
ไม่ดับเรื่องเหรอก็เลยดับอัดตัว
ก็แม่เองสมอง
เอ๊ะจำโอ้ดู ไม่ดับเรื่องอะไรไป ตอนที่ดับดับมือ ไอ้เอาให้จำเพื่อนแต่เธอเป็น คือเออที่อ่านเรา ลืมอะไรที่ เราที่อ้อยเห็นคือ เราอัดยูทูบอันก็เลยทุกโอย จ้อยซึ่งเรารู้ เรื่องแบบทุกมันแบบ หมดเป็นเยอะหมดเป็นเยอะ
I don't know.
วันนี้คุณครูไม่ว่างทำกับยายจือสองคน
ต้นหนา
เออใช่ใช่ครับ ตาอ้วน ตาอ้วนด้วย ตาอ้วนชูตาอ้วนยืนให้กำลังใจอยู่
โอ้ช่วยกัน
ช่วยกัน
ช่วยกัน
ติดนี้เขา
นี่ได้ตั้งหมดเลยนะ เอาสมุดได้เอา
อ๋อก็ว่าน้ำริมเจ้านี่เห็น
อืม
มาจับตัวตัวก็บ่ได้ต่อ
เก็บเอาแต่ใบอ่อนยอดอ่อนไว้ ถ้ามันแก่มากเราก็ไม่เอาเราก็เอาทิ้ง เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเด็ดไปเรื่อยๆจนหมด แล้วก็เอาไปต้ม ต้มเสร็จต้มสองน้ำ ต้มสักสองน้ำ สองน้ำบ่ไหม
อืม
ต้มสักสองน้ำมันจะได้หายขมมันจะได้ไม่ขมมาก
ลองดูก็
สองน้ำก็พอดีไหมนะ
อืม
ต้มสองน้ำก็พอดีอ่ะ ขมกำลังพอดีไม่ขมมาก อันนี้กระชาย เอาไว้แกงใส่ขี้เหล็กเตรียมของล้างของ ใจชื่อล้างของล้างกระชาย ล้างข่า
อืม อืม
มีกระชายมีชะอม มีตะไคร้
นี่ ค่ะ
แล้วก็มีข่า ส่วนผสมของแกงขี้เหล็ก ที่เราจะปรุงอาหารที่เราจะปรุงอาหารวันนี้แกงขี้เหล็ก ตอนนี้เราก็เตรียมเครื่องปรุง หั่นตะไคร้ กับปอกกระเทียม เพื่อเอามาตำ เราต้องตำก่อน
ตัวจุ่มมาบ่ตัว
ระหว่างที่เรารอ ใบขี้เหล็กกำลังต้มอยู่เราก็มาเตรียมเครื่อง เราก็มาเตรียมเครื่องปรุงไว้รอ
เจ็ดแปดเก้า
อันนี้น้ำแรกเสร็จแล้ว ก็เอาน้ำน้ำออก เพื่อเติมน้ำที่สอง ต้มสักสองรอบ แล้วก็เอามาตั้งเตาเหมือนเดิม เติมน้ำที่สอง ยายจือนะครับยายจือเป็นคนทำ อ๋อยคือผู้ช่วย อ๋อยช่วยยายจือทำ ตอนนี้เราก็มาเตรียมเครื่องเอ้ยแล้วก็ตำ ตะไคร้กับพริก ตำก่อนตำให้ละเอียด มือเป็นก้าวแล้วกำขึ้น ตำไป ตำจนกว่ามันจะละเอียดเข้ากัน ตอนนี้เราตำ ตะไคร้กับพริกละเอียดแล้วเราก็ใส่ กระชาย กับกระเทียมลงไป ใส่หมดเลย ตำให้เข้ากัน ตำให้ละเอียด คุณครูมาแล้ว คุณครูไปธุระมาคุณครูเสร็จธุระแล้ว ตอนนี้คุณครูก็มาช่วยตำนะ ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ มันก็จะละเอียดเข้ากันแบบนี้ เกือบเสร็จแล้ว คุณครู สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้คุณครูมาช่วยแล้วเราก็เบามือหน่อย ละเอียดแล้ว ไหนดูดิ นี่หน้าตาก็จะประมาณเนี้ย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆเนี่ย ตำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ อันนี้เราก็เอาไว้เราก็จะออกมาประมาณนี้ แบบนี้เนาะ เราก็เตรียมมาไว้ ต่อไปเราก็จะ ได้เวลาแกง แกงขี้เหล็กตอนนี้ เตรียมเตา ต้มกะทิใส่เครื่อง
คั้นกะทิเคี่ยวกะทิ เคี่ยวกะทิรู้ไว้ก็ดักเลยนะ
เจียวกะทิแล้วก็ใส่เครื่องที่เราตำไว้ ใส่เครื่องลงไปแล้ว ตอนนี้ที่บ้านฝนก็ตกนะเพื่อนๆตอนเนี้ยเสียงมันดังมาก เสียงฝน แต่เราก็จะมาทำแกงให้มันเสร็จ อีกแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้ว ใส่เครื่องลงไปแล้วเราก็ใส่หมู หมูต้องใส่ก่อน เพราะว่าเนื้อหมูมันสุกช้า เราต้องใส่หมูลงไปก่อน ใส่หมูลงไปเลย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ยังไม่เสร็จนะ ใส่หมูลงไปก่อน แล้วก็รอหมูสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ใส่ขี้เหล็กลงไป รอให้หมูมันสุกก่อนแป๊บหนึ่ง เราจะได้เอาขี้เหล็กลง เครื่อง
คั้นกะทิเคี่ยวกะทิ เคี่ยวกะทิรู้ให้ก็ดักรู้นะ
เจียวกะทิแล้วก็ใส่เครื่องที่เราตำไว้ ใส่เครื่องลงไปแล้ว ตอนนี้ที่บ้านฝนก็ตกนะเพื่อนๆตอนเนี้ย เสียงมันดังมาก เสียงฝน แต่เราก็จะมาทำแกงให้มันเสร็จ อีกแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้ว ใส่เครื่องลงไปแล้วเราก็ใส่หมู หมูต้องใส่ก่อน เพราะว่าเนื้อหมูมันสุกช้า เราต้องใส่หมูลงไปก่อน ใส่หมูลงไปเลย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ยังไม่เสร็จนะ ใส่หมูลงไปก่อน แล้วก็รอหมูสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ใส่ขี้เหล็กลงไป รอให้หมูมันสุกก่อนแป๊บหนึ่ง เราจะได้เอาขี้เหล็กลง
เอาเย็นขึ้น
ใส่ขี้เหล็ก
เราก็ใส่ขี้เหล็กลงไปขั้นตอนสุดท้าย ใส่ใบขี้เหล็กลงไป
จะคิดสู้ดิ
ใส่ผงชูรสลงไป
แล้วก็ปรุงเครื่องนิดหน่อยเอาตามที่เราชอบ
ผงชูรส
ชอบรสชาติแบบไหน เพื่อนๆชอบรสชาติแบบไหนก็ใส่เอา ปรุงเครื่องเอาใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลาร้า ใส่อะไร น้ำปลา
น้ำปลาร้า
ใส่น้ำปลาร้าลงไป นิดหน่อยเอาตามที่เราชอบ ยายจือนะครับยายจือเป็นคนทำ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ อันนี้คือเสร็จแล้วนะเพื่อนๆแกงขี้เหล็กของเรา เสร็จแล้วครับน่ากินมากเลย เสร็จแล้วครับแกงขี้เหล็กของเราหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ น่ากินมากเลยเพื่อนๆคนไหนที่อยากทำอ่ะก็ไปลองทำกันดูได้นะ แกงขี้เหล็กก็จะมีประมาณเนี้ยอย่างที่อ๋อยบอกไปว่าต้องใส่อะไรบ้างก็ไปลองทำกันดู เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูว่ามันอร่อยแค่ไหนฝีมือของยายจือ ชิมน้ำก่อน อืม อร่อยมาก อร่อยจริงดู อันนี้หมู หมูใช่ไหมหมูสามชั้น แล้วมีขี้เหล็ก ใส่ขี้เหล็ก พริก อร่อย อืม อร่อยมากอร่อยจริง เยี่ยมเยี่ยม อี พี หน้าพวกเราจะพาไปทำอะไรนั้นเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ สำหรับ อี พี นี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ